อ่ะสู้ๆเปล่า
เป๊ะนอนลง นอนลงแล้วก็ใส่ปุ๊บพรุบเสร็จแล้ว
อ่ะไปเริ่ม
นอน
เขาไม่นอนลูกก็ใส่ได้ใส่เลย
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Last one, last one. Just last one. Last one. ไปลุกขึ้นมาค่ะ Stand up, please. Up, please. Stand up, Mrs. Baby. We.
<laughs> ทำยังไงก็ได้ให้ใส่ให้ได้ภารกิจของพี่เปาวันนี้ ทำยังไงก็ได้ให้ใส่ได้ใส่ให้ถูกข้างนะคะใกล้ละถูกละ อืมใช่ถูกต้องลูก เก่งนะต้องดูแลน้องได้แล้วนะลูกนะ อีกข้างนึงใส่มาอีกข้างนึง เอาใหม่เอาใหม่ เอาเร็วสู้ๆเร็วๆเมื่อกี้จะได้อยู่แล้วอย่ายอมแพ้ Don't give up เร็วเร็วเร็ว ขอโทษค่ะไม่ต้องขอโทษหรอกลูกพี่เปาเขากำลังฝึกใส่ให้หนูอ่ะเอาใหม่พี่ลูกเหมือนใส่ไอ้ตุ๊กตาพี่เปา นี่เอาเร็ว สู้ๆ Come on, this is your mission, can do it. เอาเร็วด่วนตอนนี้ ตอนนี้ได้ ให้เขายืนก็ได้นี่ ใส่เข้าไป เอามาทีละขาไง ทีละขาเป๊ะอ่ะนั่นแหละใส่ลูกใส่ ใส่ ใส่ก่อนใส่ใส่ เร็ว ทีละข้างทีละข้างเอาเร็วดึงเข้าไป ทีละข้างทีละข้างทีละข้างสิดึงค่อยๆดึงทีละข้างสิ
เจ็บกว่า
อุ้ย เอาเจ้เร็วค่อยๆดึงทีละข้างเอาเร็ว เจ้เร็วเจ้เร็ว อ่ะ ต่อต่อที่เหลือต่อ โอเคข้างต่อไปอีกข้างนึงเออไปก็นอนนิ่งๆสิลูก เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละเอาเลย สำเร็จแล้วเอ้ยเอาอยู่ให้อยู่คนละข้างสิ นี่อันไหนด้านไหนว่าง โอเค โอเคดึงเข้าไป เออได้แล้วเร็ว ค่อยๆดึงขึ้นทีละนิดทีละนิดดึงจากข้างล่างดู โอเค อ่ะดึงที่ตูดด้วยดึงที่ตูดด้วย ดึงทั้งหน้าทั้งหลังขึ้นไป เอาเร็วได้อึ๊บโอเคแล้วขามันยาวไปต้องทำไงพี่ ขามันยาว เอาไปรอก่อนเจ๊พับให้ อ่ะเจ๊ใส่ให้เสร็จแล้วต้องทำยังไงคะเจ๊ทำใส่ให้เสร็จแล้วต้องทำไงคะ
ของฉัน
เป้ เอาเดี๋ยวก่อนเจ๊ใส่กางเกงเป้ต้องถามเจ๊ว่าเปาเปาเปาถามน้องว่า
พอเป้พอจะใส่เกงให้เสร็จแล้วก็ต้องทำยังไง
เจ๊ใส่ให้เสร็จแล้วให้ต้องทำยังไง ไหนขอบคุณเจ๊ยังคะ ไหว้ด้วยไหว้สวย เจ๊อย่าแกล้งเขา อย่าแกล้งเขา
แต่พี่ไม่เห็นหรอ
ขอบคุณเจ๊ก่อนขอบคุณเจ๊ก่อน
โอเค
อ่ะ เจ๊เอามาให้ละ
มา อู้
หอมเขาหน่อยลูกเขาจะได้รู้ว่าอ่อนโยนเป็นยังไงพอขอบคุณแล้วเป็นยังไงขอบคุณแล้วต้องทำยังไง
พี่ใช้เวลา
ขอบคุณนะคะ <laughs>
ไม่เขียนเลยเมื่อกี้ให้ชัดคิวตอนนี้เราปวดเขียน
ปวดแขนเลยเหรอเนี่ย ไปแปรงฟันสองคน